เดี๋ยวผมจะไล่วัดไฟนะครับ ว่าไฟชุดไหนตกไปนะครับ ลืมบอกไปนะครับท่านลูกค้านำมาจากอำเภอเกาะสมุยนะครับท่านลูกค้าขับรถมาเลย ทีนี้ผมเองผมไม่สามารถถอดเรือนไมล์ได้นะครับ ต้องให้ มีอู่ใกล้ๆบ้านนะครับ เพื่อนช่างผมนะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมได้ เปลี่ยนตัวเสียออกแล้วนะครับ ตอนนี้ใช้งานได้แน่นอนเดี๋ยวผมเปิด test ให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ step ของเขาจะมาประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ step ไม่ได้ประมาณนี้นะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่นะครับ มีช่างนะครับ อู่บ้านนาคาเคนะครับ อยู่ข้างๆร้านนะครับ ครับ มาดูกันนะครับ เราสตาร์ทนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพง สำหรับคลิปนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ Fortuner นะครับ Fortuner หน้าแชมป์นะครับ อาการของเขาคือบางวันใช้งานได้ปกติ บางวันก็มีไฟ T-BELT ติดกระพริบบ้าง ไม่กระพริบบ้าง บางทีก็ใช้งานไม่ได้เลยนะครับ บางทีใส่ belt แล้วก็เป็นนะครับ บางทีถอด belt แล้วหายอะไรประมาณนี้แหละครับ อาการของเขาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าผม จะ test อาการขึ้นไหมนะครับ มาดูกันเลย นี่ครับ ผมได้ต่อจ่ายไฟเลยนะครับ นี่ครับ ไฟก็ขึ้นปกตินะครับ แต่บางที T-BELT นี่นะครับ ไฟ T-BELT กระพริบแล้วก็ดับไปเลย บางทีก็ไม่ติดเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ มันจะมีตัวเสื่อมนะครับ ประจำของเขาบางเครื่องนะครับ บางตัว โอเค เดี๋ยวผมจะไป แกะออกมาวัดไฟกันครับ ท่านผู้ชมครับ ผมได้ ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่วัดไฟนะครับ ว่าไฟชุดไหนตกไปนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ท่านลูกค้านำมาจากอำเภอเกาะสมุยนะครับ ท่านลูกค้าขับรถมาเลย ทีนี้ผม เองผมไม่สามารถถอดเรือนไมล์ได้นะครับ ต้องให้ มีอู่ใกล้ๆบ้านนะครับ เพื่อนช่างผมนะครับ ถอดให้ ท่านลูกค้าก็ จ่ายค่า ถอดใส่เองนะครับ เพราะผมไม่ได้เก่งทุกทางนะครับ เราก็ต้องมี ทีมงานนะครับ คอยซ่อมให้โอเคเดี๋ยวผมจะลองไล่วัดไฟนะครับ และผมจะเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวที่เสื่อมออกนะครับ ไปไล่วัดไฟกัน ท่านผู้ชมครับผมได้ เปลี่ยนตัวเสียออกแล้วนะครับตอนนี้ใช้งานได้แน่นอนเดี๋ยวผมเปิด test ให้ดูก่อน โอเค step ของเขาจะมาประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ step ไม่ได้ประมาณนี้นะครับ แล้ว เดี๋ยวเราจะดูกันอาการเนี่ยของลูกค้าเครื่องของลูกค้าท่านเนี่ย เนี่ย T-belt กระพริบแล้วนะครับ ติดขึ้นมา ของลูกค้าท่านเนี่ยจะเป็นเฉพาะตอนเช้านะครับอาการนี้ แต่บางครั้งเพราะตอนสายก็หายนะครับไปท่านลูกค้าได้นำไปที่อื่นมา ร้านที่อื่นได้ตัดสาย belt ของท่านลูกค้าออกแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะประกอบกลับแล้วเราไปใส่ในรถกันแล้วดูกันนะครับว่าใช้งานได้ปกติไหมเดี๋ยวโอเคประกอบกันก่อน ท่านผู้ชมครับผมได้เปลี่ยน อุปกรณ์ตัวที่เสื่อมออกแล้วนะครับ อันนี้ไม่เสียนะครับแต่เสื่อม กับเสียเหมือนกันครับเหมือนกันขอโทษด้วย เดี๋ยวมา test นั่นนะครับผมตรวจ adjust ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ adjust เข็มให้เรียบร้อยนะครับ นี่เข็มใช้งานได้แล้วนะครับ adjust ตรงแล้วนะครับ มาดูรอแป๊บหนึ่งนะครับบางทีอาจจะ T-belt กระพริบนะครับขึ้นนะครับ T-belt ขึ้น นะครับ บางครั้ง T-belt ไม่ขึ้น สำคัญที่ T-belt บางท่านคิดว่าเซ็นเซอร์ T-belt เสียจริงๆไม่ใช่นะครับ อันนี้ใช้งานได้ปกติครับเดี๋ยวเราจะไปใส่ที่รถกัน แล้วเราดูกันว่า test กันแล้วขึ้นปกติไหมนะครับ โอเคครับผม ครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่นะครับมีช่างนะครับ อู่บ้านนาคาเคนะครับอยู่ข้างๆร้านนะครับ เดี๋ยวช่างใส่ก่อนนะครับแล้วเรามาดูกันว่า ใช้งานได้ปกติไหมนะครับ อันนี้ มีที่อื่นตัดมานะครับตัดสาย belt ด้านใต้เบาะนะครับ จริงๆไม่เสียนะครับ T-belt ก็ไม่เสียนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใส่เสร็จแล้วใช้งานได้เปล่า ครับมาดูกันนะครับเราสตาร์ทนะครับ นี่ครับ น้ำมันขึ้นนะครับความร้อนปกตินะครับ เลขไมล์ปกตินะครับลองเปิดไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวกระพริบดีนะครับขวานะครับฉุกเฉินนะครับ เปิดไฟฉุกเฉินดูนะครับโอเคนะครับใช้งานได้นะครับ นี่ไฟหน้านะครับไฟสูงนะครับนี่นะครับ ได้นะครับเพื่อนๆสนใจติดต่องานซ่อมได้นะครับอู่บ้านนาคาเคก็นะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปและเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นนะครับ มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ID Line นะครับของผมอยู่ในคลิปเลยนะครับสามารถแอดมาสอบถามกันก่อนได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ